สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับวันนี้ก็มาดูผล ฟุตบอลเมื่อคืนนะครับอาร์เซนอลนะครับชนะลีดไปได้2-1นะครับ ได้จาก NKT 2 ลูกนะครับแล้วก็ ฝั่งลีดนะครับได้จากโยเลนเต้ลูกหนึ่งนะครับผม ส่วนแอสซิสต์ก็มีมาร์ติเนลลี่นะครับฝั่งลีดก็เฟอร์โบนะครับผมคนละลูกนะครับ bonus point ก็ NKT 3 คะแนนนะครับเฟอร์โบ2คะแนนโยเลนเต้2คะแนนนะครับผมต่อมาอีกคู่เลสเตอร์เอเวอร์ตันนะครับ1-2ก็เลสเตอร์มีได้จากดาก้านะครับส่วนทางเอเวอร์ตันได้จากโฮเกตกับ ไมโครเลนโกนะครับแอสซิสต์ก็มีอีโวบี้กับริชาร์ลิซอนนะครับฝั่งเอเวอร์ตันนะครับผม bonus point ก็จะเป็นดาก้านะครับ3คะแนน ฝั่งเอเวอร์ตันก็พิกฟอร์ดนะครับ2คะแนนคีน1คะแนนนะครับ มาทางด้านนอริช บ้างครับนอริชเวสต์แฮม 0-4 นะครับ เบลามา2คะแนนลาซินี่เบลามา2ลูกนะครับลาซินี่1ลูกไอเปโด1ลูกนะครับแอสซิสต์ก็โบเว่นแอสซิสต์3ลูกนะแล้วก็ดอสัน นะครับผม โบนัสก็เบลามา3ลูกนะโบเว่น โบนัสเบลามา3คะแนนนะครับโบเว่น2คะแนนลาซินี่1คะแนนนะครับแมนซินะครับกดไป5-0นะครับเจอนิวคาสเซิล ก็สเตอร์ลิงยิงไป2ลูกนะครับโฟเดนลูกหนึ่งลาป็อกลูกหนึ่งนะครับแล้วก็โรดิโก้ลูกหนึ่งนะครับผมแอสซิสต์ก็จะมีซินโก้ เดบอยนะครับคานเซโลดีแอสกิลิสนะครับผมโบนัสก็สเตอร์ลิง3คะแนนนะครับเชนเชโก้2คะแนนแล้วก็เดบอย1คะแนน นะครับส่วนโปรแกรมที่เหลือก็จะมีแอสตันวิลล่าลิเวอร์พูลนะครับ ลีดเชลซีนะครับเลสเตอร์นอริชวัตฟอร์ดเอเวอร์ตันบูฟแมนซิตี้นะครับสเปอร์อาร์เซนอลนะครับผม มาดูที่ตารางคะแนนตารางคะแนนก็ นี่ครับอันดับ1ก็เป็นแมนซิตี้นะครับ86คะแนนลิเวอร์พูลอันดับ2 83คะแนนห่าง3คะแนนนะครับเชลซี67คะแนน อาร์เซนอลจี้เชลซีมานะครับ66คะแนนสเปอร์62นะครับแมนยู58อันดับ6นะครับอันดับ7ก็เวสต์แฮม55คะแนนอันดับ8บุ๊กนะครับ50คะแนนไบรตันอันดับ9นะครับผม อันดับ4คริสตัลพาเลซนะครับ44คะแนนแอสตันวิลล่า43คะแนนอันดับ12เบรนท์ฟอร์ด43คะแนน อันดับ13นิวคาสเซิลนะครับ43คะแนน อันดับ14เลสเตอร์นะครับ42คะแนนอันดับ15เซาท์แฮมป์ตัน40คะแนน อันดับ16เอเวอร์ตัน35นะครับ17เบอร์ลี่34คะแนน ลีดอันดับ18นะครับ34คะแนน อันดับ19วัตฟอร์ด22คะแนนนะครับอันดับ20นอริชนะครับ21คะแนน2ทีมนี้ตกชั้นแน่นอนแล้วนะครับลีดกับนอริชกับวัตฟอร์ดนะครับผมส่วนลีดเบอร์ลี่เอเวอร์ตันนี่ก็ยังลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายผมว่าแต่ว่าเอเวอร์ตันแข่งน้อยกว่านัด1คะแนนนำกับนำ1คะแนนนะครับ ก็มีโอกาสที่ตกชั้นดีกว่าเบอร์ลี่กับลีดนะครับผม ก็รอดูนะครับ เบอร์ลี่เจอสเปอร์นะครับลีดเจอเชลซีนะครับไม่ง่ายทั้งคู่นะครับส่วนเอเวอร์ตันเจอวัตฟอร์ดง่ายครับ โอเควันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ